สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับสำหรับใครที่ลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งนะครับแล้วยืนยันตัวตนไม่ผ่านนะครับผมไม่สามารถสแกนหน้าได้นะครับ มีวิธีนะครับที่ท่านจะสามารถยืนยันตัวตนได้ง่าย ๆนะครับ ผ่านตู้ ATM สีเทานะครับ ผ่านตู้ ATM สีเทาของธนาคารกรุงไทยนะครับ ท่านก็สามารถไปค้นหาที่ Google นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า ATM กรุงไทยยืนยันตัวตนนะครับของจังหวัดของท่านนะครับ ระบบก็จะ search หาตู้ ATM ของท่านที่อยู่ใกล้ท่านที่สุดนะครับ ท่านก็เลือกได้นะครับ ส่วน วิดีโอเต็มนะผมทำไว้อีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับ ท่านก็ไปดูได้เลยนะครับผม ส่วนวิธีนี้นะครับจะเป็นการยืนยันผ่านตู้ ATM นะครับ ง่ายๆไม่ต้องไปแบงค์นะครับ โดยเราสามารถทำผ่านตู้ ATM ที่ใกล้บ้านเราที่สุดของธนาคารกรุงไทยได้เลยนะครับ วิธีแรกครับไปที่ตู้ ATM นะครับ จากนั้นเราก็เลือกเมนูยืนยันตัวตนนะครับ ซึ่งเราจะไม่ใช้บัตร ATM นะครับ กดเลือกเมนูยืนยันตัวตนได้เลยครับ หลังจากนั้นนะครับผมเราก็เลือก เปิดเผยข้อมูลเพื่อที่จะพิสูจน์ตัวตนนะครับ แล้วก็ให้ความยินยอมนะครับ ก็กดยินยอมข้อมูลได้เลยนะครับ เพราะระบบจะ ขอให้เราเปิดเผยข้อมูลในการตัวตนพิสูจน์ว่าตัวเราเป็น เจ้าของจริงๆนะครับ หลังจากนั้นให้ท่านเสียบบัตรประชาชนเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะให้ระบบตรวจสอบและก็ยืนยันตัวตนของท่านนะครับผม พอเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นการยืนยันเจ้าของบัตรประชาชนนะครับ เราก็อ่านข้อมูลแล้วก็กดรับทราบแล้วก็รับรองข้อมูลนะครับ โดยข้อมูลที่เรายืนยันนะครับ มันจะไปบันทึกไว้ในระบบนะครับผม เสร็จแล้วนะครับ เมื่อระบบตรวจสอบเสร็จเรียบร้อยเราก็นำบัตรประชาชนออก แล้วก็เข้าไปดำเนินการต่อบนแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับ ท่านก็ไปเปิดแอปพลิเคชันเป๋าตังแล้วก็เข้าสู่ระบบ แล้วก็ใส่ PIN ของท่านได้เลยนะครับ นี่เป็นโครงการคนละครึ่งนะครับ ที่รัฐช่วยจ่าย 50% ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับ ได้ใช้วันละ 150 บาทนะครับ สามารถสมทบได้นะครับ ในกรณีที่เราใช้ไม่หมดนะครับ ส่วนใครที่ยังลงทะเบียนไม่สำเร็จรอวันที่ 10 รอบเก็บตกนะครับ ก็สามารถลงทะเบียนได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ